เงินดิจิมอน <laughs> ได้เงินดิจิมอนกันหรือยังคะ
ไม่ได้อะ
แอนแอนลองลงทะเบียนไว้ตั้งแต่แรกๆเลยที่เขาให้ลงพอมาเช็คดูวันที่มันขึ้นว่าคุณไม่มีสิทธิ์
อืม ยา
ใช่เหรอ
ใช่แอนลงทะเบียนไว้ตั้งแต่แรกๆเลยเรียบร้อย
โอ้ นี่ไป นี่ไปรอเงินหมื่นเงินหมื่นอีกอ่ะ
เราไม่ได้คุณไม่มีสิทธิ์
มันไม่ได้หรอกพี่อยู่ขั้นตอนที่สาม
ไม่เคยหวังอ่ะ ลงไว้ ทำไมไม่มีสิทธิ์
ไม่รู้นะแต่ของพ่ออ่ะแอนก็ลงนะเพิ่งเพิ่งมาลงให้ตอนที่มันแบบอ่า ใกล้จะแจกละเพิ่งลงให้แกอ่ะแกก็ได้ปกติ
ลงใหม่ได้ไหม
ไม่ได้ลองลงใหม่แล้วไม่ได้บอกว่าคุณลงทะเบียนไปแล้วไม่ได้บอกว่าคุณลงทะเบียนไปแล้ว
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน
ไม่ได้เสยว่ะอะไรครับเนี่ย
อ้าวงั้นผมก็ไม่ต้องแล้วล่ะไม่ต้องลุ้นละ
อ่ะตรงนี้มีคนฟาร์มเหรอ ไม่มีแล้วของไม่มีแล้ว คุณไม่มีสิทธิ์
อย่าย้ำนี่
อดได้ตังค์กินเบียร์เลย
เอาไปแลกเบียร์อีกเหรอแลกเบียร์ได้เห
ไปแล้ว
มันเป็นเงินสด
รอมันได้ไม่ได้ไม่ใช่พี่แอน
กดเงินสด
กินเบียร์พี่แอนก็หายกันเลยไม่ต้องกินหรอกกินแล้วก็หายไปอีกเป็นเดือนกว่าจะกลับมา
ไม่เคยหายกินเบียร์ไม่แต่ทำงานเนี่ยนี่ก็นั่งกินอยู่เนี่ย
ไปเก็บ
ซื้อแม็กเดียก่อน
<laughs> อันนี้ก็นั่งกินอยู่เนี่ย ไม่ใส่น้ำแข็งด้วยไม่เย็นอีกต่างหาก
ว่าแล้วว่าแล้วพี่บอยทำไมถึงตายกันสามตาสี่ตาเนี่ยพี่แอนกินเบียร์นี่เอง
ไม่ใช่ โอ๊ยแต่พี่ไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนโน้ตนะ
อืม
<laughs> โน้ตแบบทำไมพี่ลง TikTok มีแต่อ่านนะเอ้า
มีแต่กูเห็นกูเห็นมีแต่มึงอะตายไอ้เหี้ยขึ้นชื่อมึงตายตลอดเลย เออไปกันว่ะ
ลงมองลงนี่ไง flare gun
เฮ้ยยิงไปแล้วนี่หว่า
Marked a location. Someone has been here.
ไปอยู่ที่กำแพงนะ
มีเหรอคะ
มันนี่
กระตุกนะ ใครยิงอีกอะยิงใกล้ๆนั่นไง
เนี่ยมันยิงขึ้นอีกลูกแล้วอ่ะ
นี่ที่วิ่งอยู่วิ่งอยู่โล่งเลย
Watch out!
มันไปยิงกลางกลางลานเลยพี่
คนหนึ่งไหม คนหนึ่งนอนอยู่ไหน
พี่บอยพี่บอย
ต้นไม้
ขี่ขี่ขี่รถอ้อมไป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 สองคน พี่แอนไปกับไอ้สี่ อ้อมไปโกดังก็ได้พี่
ที่แข่งไปยิงอย่างนี้วะเนี่ย
มันยิงโล่งจัดเลยมันไม่ยอมไปยิงบ้าน
Marked an airdrop.
มีสไนไหมเอ่ย
พี่บอยก่อนท่าผม
อะไรอะ
ไม่เป็นไรให้เราตัวสองลูกคิว
รอลูกนี้รอลูกนี้เฮ้ยมันยิงสองลูกเลยเหรอ
สองลูกเลย
โอ้โห
กระตุกนะกระตุกมาก
ตุกหวาน
มีสไนหรือเปล่า
เฮ้ยพี่บอยผมผมผมเข้าก่อนมันมาแน่เลยพี่ เน็ตหลุด ผมขึ้นรถไม่ได้พี่บอย
เหมือนกัน
Awesome.
พี่ยังขึ้นรถไม่ได้เลยเนี่ย
ขึ้นรถไม่ได้ รถบัส
มีรถมามีรถมา ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง วิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาในบ้าน โอเค มีมีตรงว่ามีนะมาแล้วมา แล้ว
Watch out!
โอเคโอเคพี่โอเคตรงเลยโกดังโกดังใหญ่โกดังใหญ่โกดังใหญ่
ตรงไหน
มันเป็นหมอกอะไม่ค่อยเห็นเลย
เจ็บหนักเลยอ่ะเจ็บหนักเลยอ่ะผมยิงเข้าเต็ม
ตรงหน่วงว่ะ
มันเป็นอะไรไม่รู้เมื่อกี้เมื่อกี้ขึ้นไม่ได้พี่ไม่บั๊ก
เหมือนกันพี่ก็ขึ้นไม่ได้จริงๆพี่ก็ขึ้นไม่ได้บักกี้ ตรงไหนน็อกอ่ะ
ข้างนอกเนาะ
โอ้ยแตกว่ะ
Watch out!
โย
กำลังกำลังกำลังวิ่งกำลังวิ่ง
ข้างคนนั้นไปพี่บอยไปด้วย
I got supplies!
คนหนึ่ง
ไปเลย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 
Watch out!
นะ
พี่จอดหลังห้องน้ำนะ
พี่พี่พี่แอนล็อกได้พี่แอนล็อกได้จอดหลังห้องน้ำเลยอยู่ไหนหลังห้องน้ำป่ะพี่แอน
ใช่ค่ะใช่ใช่ ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
อยู่ในห้องน้ำบอยไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบบาเบอร์ก่อนบาเบอร์ก่อนบาเบอร์ก่อนเดี๋ยวเบิร์ด
ตายแล้วตายแล้ว
มีอีกนะคนอันนี้คนที่แอนยิง
นี่ไงสองคนพี่
สองคนใช่ไหมโอเค
กระตุกแล้วพี่
มีกอซ่าอยู่ในนี้ ครับ
Marked an airdrop.
ศูนย์เจ็ดว่ะทำไม่กี่ศูนย์เจ็ดดิ
พี่แอนขึ้นขึ้นรถเมื่อกี้ได้ป่ะลองขึ้นเลย
กอซ่า ไม่ได้ buggy มานี้ลองชนเลย buggy ไม่มีให้ขึ้น
เออไม่มีให้ขึ้นเลยอ่ะ
มันบั๊ก
น้ำมันมีไหมน่ะ โอ้โหพอๆกันเลย เปลี่ยนรถ มีน้ำมันไหมแอนเนี่ยกระบะ
แม็กดำก็ไม่มีแต่แล้ว
ซื้อดีดิเยอะเลยอะตังค์อ่ะซื้อก่อน
มีอยู่บาทเดียว
พาไปซื้อก่อน นี่พี่มีตังค์เยอะอยู่ ไป
มี
Watch out!
รถข้างบนป่ะไปดูรถก่อน
ไปแล้ว
เดี๋ยว
เอ้าทำไมเมื่อกี้เห็นเป็นเปิดอ่ะเอาตายละ
ตาฝาดแล้วก็กินไง ไม่ได้กินอะไรก็กิน ไปดิ
โดนลำข้าวเข้าไปแล้ว
ตายแล้ว คุณพระอะไรครับเนี่ย
โดน โดนลำข้างครอบงำแล้ว
ไม่มัน
โดนลำข้าวเข้าไปแล้ว
ไม่มันเป็นหมอก <laughs> มันเป็นหมอก
ตายแล้ว
อ๋อลำข้าวไปแล้วพี่บอย
หน่วงนะคะ
แฟนมันขึ้นตรงไหนวะเมื่อกี้
โอ้ยโอ้ยนี่ไงอ่ะไม่ใช่นั้นรถ <laughs> อะไรวะเนี่ย
Watch out!
ไปดอบไปดอบ ข้ามข้ามสะพานไปเลยพี่บอยเนี่ยข้ามสะพานที่ผมมาไปเลยข้ามสะพานไปข้ามเองไหม
ไม่แฟนแฟน
พี่ buggy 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 buggy
เฮ้ยกระตุกแล้วข้างหน้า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 
โอ้ตกตกตกแล้วโอเค
นั่นน่ะ
สองคันนะ
กี่ใบเอาเมื่อกี้
เข้าข้างหลัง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 
อุ้ยพี่ตรงนี้อ่ะตรงนั้น แหละ
Watch out!
ข้างกำแพง
อย่างนี้แต่อย่างนี้แต่หมดอย่างนี้แต่หมด
เดี๋ยวเดี๋ยวสมองสมองก่อน
ในบ้านมีนะในบ้านเนี้ย
โอเคพี่
Marked a location.
buggy มา
ขี่รถมา
โอ้โหกี่ตี้อ่ะ หลังบ้านพี่บอยมี ปั๊มยาแป๊บนะ
Awesome. Awesome.
อ่ามีรถมาอีกคันหนึ่ง
Watch out!
น้องอยู่
เยอะจังวะ
มันมีชุบนะเคเคเคตัวชุบด้วย ชุบเนี่ย เอาให้หมด
ไม่มีละโอ้โห
แม่ง มันมีชุบทุกตัวเลยอ่ะโอ้โหอันตรายจัดเลยพวกนี้
ไม่ไม่ยิงยิงใครไม่ได้เลยครับ
โอ้
เยอะที่หายเลย
เอ็ดได้มาแปดตัว
พี่บอยยิงคนเดียวเลย
ยิงใครไม่ได้เลยครับ
พี่บอยยิงคนเดียวเลย
โอ้พี่ได้แค่สามตัวเอง
ตกไปไหนอ่ะ
ผมไม่ได้ตัวเลยเมื่อกี้นี้
อ่ะพี่บอยคนเดียวเลยครับ <laughs>
เบอร์สี่อะเด็ก
ใช่ไหมเงียบเงียบอ่ะ
เหมาอ่ะ ไม่ใช่เมื่อกี้คือจะเลี้ยวเข้าบ้านแล้วคือติดใช่ไหม เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้คืออะไร นะพี่บอยเอางี้อ่ะ
จะเลี้ยวเข้าไงมันติดไง
มันติดไงแล้ว
จะเลี้ยว
เกือบไงดีดีนะมันแม็กหมดอ่ะ
มีเกาะเรือไหมเอ่ย
ข้างหลังก็ยิงทีเนี้ย
โหมาเยอะมาเยอะอะไรขนาดนี้
ตอนนี้มีเกาะมีมีเกาะสามเหลือประมาณสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะพี่
Watch out!
นี่ก่อสองเดี๋ยวเต็มเลย นี่
I got supplies!
เนี่ยเนี่ยก่อสองก็ได้เนี่ยเดี๋ยวเต็มเลย เนี่ย
I got supplies!
บน วิ่งตามหน้าตามหลังอยู่เมื่อกี้ไปไม่ถูกเลย
ไม่รู้จะยิงใครก่อนเลยอ่ะ
Awesome.
มาชนสองตี้อ่ะ
มันมี
มันตี้ด้วยกันเปล่าวะ
คนละตี้คนละตี้หมดเลย
คนละตี้ คนละตี้
คัน คันนี้คันนี้รถรถเต็มนะพี่บอลคันนี้รถเต็มเลยนะ
รถก็เต็มนะไปปะ
แอนมีที่ยิวเลย
เอาให้พี่บอยเล
พี่มีเหมือนกันพี่มีเหมือนกันมีตั้งแต่ต้นแล้วแต่ก็ไม่น็อกนะ ไม่น็อกนะยังไม่น็อกนะ
เบอร์สี่ก็มีเมื่อกี้แล้ว
เอาขวาเอาขวามาอย่าไปซ้ายไปซ้ายหลุมเยอะ หลุมเยอะมานี่เลย
จะไปขึ้นไหนขึ้นฝั่งนู้นเหรอ
เออใช่ โอ้พี่ตุกโอ้
มันข้ามสะพานเปล่า
อยู่ข้างหน้าเนี่ยอยู่ตรงไหนไม่รู้ ตุกจัดมีก็รูนอะรูนรูนซ้ายมือ
ไม่เห็นเลยมัน airdrop ตกข้างหน้า
แม่ผมไม่มี red dot ว่ะพี่
ไม่มีอ่ะ
ไม่เอ้ยกูตีติดกูตีติดปืนมา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรโดนโดนตะขบได้อยู่
Marked a location.
กว่าสามเหลือนะก็บอกสามเหลือ
เอาเกาะมา โอ้ย โอ้ย <laughs> แล้วไม่ต้องไปไหนกัน
มีหมอกเหลือพี่
มันมีอีกกล่องหนึ่งอยู่ฝั่ง
น้ำมันไม่มีแล้วนะ
เราจะเป็นซุกี้ไหม อืม อ้าว
มันเข้ามามันหมดอ่ะ
เราก็ขี่รถไปให้ความเนาะ
โอ้ย โอ้โหมองอะไรไม่เห็นเลย
ได้สามตัวเองเนี่ยโอ้ใครยิงหมดวะ
ได้สองคิว
มีคนโดดร่มมาพี่
คือ
มันโดดไหนไม่รู้แต่มีคนโดดร่มบอกไว้ก่อนว่าน่าจะลงโพอ่ะผู้จัดกลางวงเลยพี่
รถมาหลังบ้าน
รถมาข้างหลัง
Watch out!
อยู่ไปดิพี่บอย
เจ็บนะหนักแม่งเออ
กระตุกแล้วพี่กระตุกแล้ว มันหลังเข้าเลยตุกจัด
โอ้โหโอ้โหมาก ชุดเรามันเด่นมากเลยอะแอบตรงไหนไม่ได้เลย <laughs> มีมีรถมามีรถมามีรถมา
รถมาข้างหลัง
Watch out!
หมด
ไปล็อบบี้นู่น
ขับไปล็อบบี้ให้หมด
ทำมาอย่างนี้ก็ล็อบบี้เลยถ้ามาอย่างนี้ก็ล็อบบี้เลย
โอ้ ได้สักตัวเลยอ่านคนเดียวเลยอ่ะ
ไม่ได้ผมไม่ได้พี่แอนพี่แอนเหมาคนเดียวได้
โอ้โหได้ได้คนเดียวเลย
เหมาเหมาอ่ะ
ได้ได้คนเดียวได้คิวเดียวเมื่อกี้ <laughs> นั่นไง
นั่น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 กูว่าแล้ว
อีกแล้ว เราที่ถูกเลือกอีกแล้ว
ชุบเองเลยชุบตัวเองเลย
เออมีมีที่ฮิวมีที่ฮิว
ไม่เอาดึงดีกว่าเก็บไปใช้
อุ๊ยเกาะแตกอีกแล้ว
ใช่รถคันท้ายรถส้ม
ใช่ใช่ใช่
มันยิงพี่แอนส่วนไหนวะ
Someone has been here.
ต่อยหัวมันเลย
สามตัวนะ
ไหนอะอยู่ไหนล่ะเธอมาแอบยิงเราแบบนี้ เหลือห้าคนไม่เห็นเขาเลยอะ กระตุกนะคะ
หมอกก็หนาวะ
มีรถมา
Watch out!
อยู่บ้านนี้
Watch out!
กี้ไม่ยิงกับใครอ่ะ
มีรถมาชาร์จเขาค่ะ
เอาได้นะพี่มันยิงกันอยู่อ่ะ เรามองใครอ่ะ
สโมกอยู่บ้านนี้
ระวังบ้านเห็นนะพี่
Marked a location.
เอ่ออยู่บ้านนี้ชั้นหนึ่ง
Watch out!
เดี๋ยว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 
อุ๊ย
Help!
เอ้า
Watch out! Someone has been here.
อยู่ ชุบได้ผมชุบตัวเองได้
ยกตัวเองเลยนะ
ไปเรื่อย
น็อกอะไร
ๆโอ้มีตัวหลังมีตัวหลัง
เหลือสองคน
สไน
เหลือคนเดียว
ตัวหลังเล่น
เอาหลัง
Someone has been here.
สไนด์ด้วย
เอาหลังเอาหลังตัวเดียวตัวเดียวข้างหน้าฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามพี่ตรงตรงตรงที่เรามาเลย
อยู่
โอเค
ที่มันสโมกมาแล้วใครสโมกเนี่ย
ปาปาปาสโมกก่อนปาสโมกก่อนปาสโมกไปก่อนพี่บอยลองระเบิด
อุ้ย
We are number one.
เนี่ย
เห็นไหมเอาจริงมันก็ทำได้
เราเราติดเล่นไง โอเค อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
I.